สวัสดีครับ พบกับรายการทันเทรนด์ลงทุนทอง Weekly ครับ รายการที่จะสรุปความเคลื่อนไหวของราคาทองในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมา และรวมไปถึงครับ การคาดการณ์ทิศทางราคาทองที่จะเกิดขึ้นในช่วงสัปดาห์หน้านะครับผม สัปดาห์หน้ามีตัวเลขเศรษฐกิจอะไรที่สำคัญต่อตลาดทอง กลยุทธ์การลงทุนทองมองอย่างไร เดี๋ยววันนี้ผมพีรพงศ์จะสรุปให้ฟังครับ ก่อนอื่นนะครับเรามาสรุปถึงความเคลื่อนไหวของราคาทองสัปดาห์นี้กันก่อนครับ สัปดาห์นี้นะครับราคาทองถือว่าปิดลบตลอดทั้งสัปดาห์เลยนะครับ แล้วก็ถือว่าปิดปรับตัวลดลงอย่างต่อเนื่องเป็นวันที่เก้าด้วยนะครับ เราจะเห็นว่าในส่วนของวันจันทร์นะครับ ราคาทองนะครับ เปิดตลาดนะครับจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสาม เหรียญนะครับผมระหว่างสัปดาห์เห็นไหมฮะมีการทำโลต่ำสุดเรื่อยๆครับ และล่าสุดไปทำโลต่ำสุดไว้ที่ประมาณ หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบห้า เหรียญนะครับผมนะฮะถือว่าหลุด หนึ่งพันเก้าร้อย เหรียญแล้วด้วยนะครับ ในส่วนของราคาทองคำในตลาดโลกนะครับ ทีนี้ในส่วนของราคาทองไทยเนี่ยเราพบว่านะครับราคาต่ำสุดระหว่างสัปดาห์เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ สามหมื่นหนึ่งพันแปดร้อย บาทนะครับ อ้างอิงสมาคมค้าทองคำนะครับ ในส่วนของราคาทองรับซื้อคืนสูงสุดเนี่ยน่าจะอยู่ที่ประมาณ สามหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ถือว่าแก็บนะครับน้อยมากเลยนะครับ แม้ว่าราคาทองคำในตลาดโลกเนี่ยจะดิ่งหลุด หนึ่งพันเก้าร้อย เหรียญ แต่ว่านะครับเจอในส่วนของเงินบาทนะครับ หนุนนะครับเงินบาทตรงนี้นะครับอ่อนค่าหนุนทำให้ราคาทองในประเทศเนี่ยปรับตัวได้ไม่เยอะนะครับ เราจะเห็นว่าในส่วนของราคาทองในประเทศเนี่ยก็ไม่ได้เคลื่อนไหวมากเท่าไหร่นะครับผมนะฮะอันนี้เป็นภาพรวมของราคาทองในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมา ทีนี้นะครับเรามาดูในส่วนของภาพรวมความเคลื่อนไหวราคาทองไทยตั้งแต่ต้นปีกันบ้างครับ ถือว่านะครับก็ยังคงนะฮะปรับตัวอยู่ในทิศทางขาลงอย่างต่อเนื่องนะครับผมเห็นไหมฮะตอนนี้นะครับช่วงของเดือนสิงหาคมนะครับกราฟมีการปรับตัวลดลงลงมาอย่างต่อเนื่องเลยนะครับ แต่ว่าอย่างไรแล้วเนี่ยก็ยังสูงกว่าไตรมาสแรกของปีนะครับผมที่ราคาทองเนี่ยจะเคลื่อนไหวอยู่ราวประมาณนะฮะ สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย กว่าบาทเพียงเท่านั้นครับผมนะฮะอันนี้คือภาพรวมราคาทองนะครับผมในอดีตนะครับ มาต่อกันในส่วนของภาพรวมราคาทองณปัจจุบันครับ ราคาทองวันนี้นะครับวันศุกร์ที่ สิบแปด สิงหาคมครับ เวลาบ่าย สองโมงห้าสิบนาทีครับราคาทองคำแท่ง เก้าสิบหกจุดห้า น้ำหนักหนึ่งบาท อ้างอิงสมาคมค้าทองคำนะครับ รับซื้อคืนอยู่ที่ สามหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อย ขายออกอยู่ที่ สามหมื่นหนึ่งพันแปดร้อย ขณะที่ในส่วนของราคาทอง ausiris ครับ รับซื้อคืนนะครับ สามหมื่นหนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบแปด บาทครับ ขายออกครับต่ำสุดอยู่ที่ประมาณ สามหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบแปด บาท เพียงเท่านั้นครับ ตรงนี้อ้างอิงในส่วนของราคาทองคำในตลาดโลกอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบสี่ เหรียญครับ มาต่อกันที่ในส่วนของข่าวสารราคาทองคำกันบ้างนะครับ ช่วงนี้นะครับราคาทองถือว่า มีการปรับตัวลดลงอย่างต่อเนื่องนะครับเราจะเห็นว่าราคาปิดเนี่ยปิดต่อเนื่องติดต่อกันเป็นวันที่เก้าแล้วนะครับก็เป็นผลพวงมาจากในส่วนของอัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐครับต่างปรับตัวสูงขึ้นนะครับในรอบหลายทศวรรษเลยทีเดียวนะครับอันเป็นผลพวงจากในส่วนของกระแสการคาดการณ์ว่าเฟดนะครับน่าจะมีโอกาสนะครับในการขึ้นอัตราดอกเบี้ยอีกหนึ่งครั้งนะครับเป็นอย่างน้อยในครึ่งปีหลังนี้นะครับแล้วก็น่าจะคงอัตราดอกเบี้ยในระดับสูงนี้ยาวนานนะครับผมตรงนี้เองครับก็ทำให้ภาพรวมตลาดทองยังคงได้รับปัจจัยลบจากปัจจัยนี้อยู่นะครับอีกทั้งในส่วนของนะครับเศรษฐกิจจีนตอนนี้นะครับถือว่าแย่เลยทีเดียวนะครับล่าสุดครับบริษัทเอเวอร์กรีนนะครับของบริษัทจีนนะครับอสังหาจีนเนี่ยนะฮะยื่นล้มละลายแล้วนะครับผมตรงนี้เองครับทำให้นะครับภาพรวมเศรษฐกิจจีนตอนนี้ยังแย่เข้าไปอีกครับทำให้เม็ดเงินลงทุนเนี่ยนะฮะโยกกลับเข้ามาลงทุนในส่วนของพันธบัตรเอ่อแล้วก็ในส่วนของตัวสกุลเงินดอลลาร์มากขึ้นนะครับเราจะเห็นว่าตัวเงินดอลลาร์เนี่ยนะฮะมีทิศทางปรับแข็งค่าขึ้นอย่างต่อเนื่องเลยนะครับตรงนี้เองครับก็เป็นปัจจัยทำให้ราคาทองเนี่ยยังไม่ฟื้นตัวนะครับผมและปัจจัยอื่นๆนะครับเป็นผลพวงจากสัปดาห์ที่แล้วไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของตัวเลข ซี พี ไอ ตัวเลข พี พี ไอ นะครับแล้วก็ในส่วนของตัวเลขนะครับเงินเฟ้อต่างๆนะครับดัชนีภาคการผลิตภาคการบริการถือว่านะครับออกมาดีเลยทีเดียวนะครับเงินเฟ้อก็มีการปรับตัวลดลงตรงนี้แหละเองครับทำให้ปัจจัย ที่เฟดเนี่ยนะฮะ ยังหนุน Hawkish เฟดได้ ต่อนะครับผมตรงนี้เองนะครับมันยังคง สะท้อนว่าเฟดเนี่ยน่าจะ สามารถขึ้นอัตราดอกเบี้ยต่อไปได้นะครับเพราะว่าภาพรวมแล้วตัวเลขเศรษฐกิจต่างๆยังออกมาดีอยู่นะครับอันนี้เป็นภาพรวมในมุมข่าวสารราคาทองนะครับที่ส่งผลต่อราคาทองในช่วงสัปดาห์นี้ครับ มาต่อกันที่ในส่วนของตัวเลขเศรษฐกิจของสหรัฐคืนนี้นะครับว่ามีตัวเลขอะไรที่อาจจะส่งผลกระทบต่อราคาทองได้บ้างนะครับผม วันศุกร์ที่สิบแปดนะครับตัวเลขที่สำคัญยังไม่มีนะครับผมทีนี้เราก็จะข้ามไปในส่วนของสัปดาห์หน้ากันครับว่ามีอะไรที่จะต้องติดตามกันบ้างวันจันทร์ที่ยี่สิบเอ็ดครับตัวเลขเศรษฐกิจของฝั่งอเมริกานะครับก็ยังไม่มีนะครับผมนะฮะ วันอังคารนะครับก็จะมีในส่วนของนะฮะการประชุมนะครับ บริกส์ นะครับกลุ่มประเทศอำนาจใหม่นั่นเองครับวันอังคารที่ยี่สิบสองนี้นะครับ หัวข้อการประชุมนะครับน่าจะพูดถึงเรื่องสกุลเงินใหม่นะครับผมซึ่งตัวนี้เองเนี่ยค่อนข้างสำคัญเลยทีเดียวนะครับเพราะว่าสกุลเนี้ยนะฮะที่ บริก ออกมา แถลงเนี่ย น่าจะใช้ในส่วนของทองคำนะครับอ้างอิงในการซื้อขายด้วยนะครับน่าจะเป็นปัจจัยอะไรบางอย่างที่ส่งผลกระทบต่อราคาทองแน่นอนครับ แล้วก็ในส่วนของ Existing Home Sale แล้วก็ Richmond Manufacturing Index ของอเมริกานะครับก็ ก็จะมีการประกาศในช่วงเวลาสามทุ่มนะครับผมในช่วงของคืนวันอังคารที่ ยี่สิบสอง สิงหานะครับ วันพุธนะครับก็จะมีในส่วนของ Flash Manufacturing พี เอ็ม ไอ แล้วก็ Flash Service พี เอ็ม ไอ ของอเมริกานะครับค่อนข้างสำคัญเลยทีเดียวนะครับผมนะประกาศในช่วงเวลา สองทุ่มสี่สิบห้า นาทีนะครับมาต่อกันที่ในส่วนของวันพฤหัสกันบ้างครับที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคมก็จะมีในส่วนของตัวเลขขอรับสวัสดิการการว่างงานรายสัปดาห์ช่วงเวลาทุ่มครึ่งนะครับสุดท้าย final ครับวันศุกร์ครับที่ ยี่สิบห้า สิงหาคมก็จะมีในส่วนของนะฮะ Revise ยู โอ เอ็ม Consumer Sentiment นะครับของอเมริกามีการประกาศในช่วงเวลา สามทุ่มนะครับผมติดตามกันให้ดีนะครับถือว่าไฮไลท์เลยเนี่ยนะฮะหลายๆข่าวนะครับที่จะเกิดขึ้นเนี่ยส่งผลกระทบต่อตลาดทองแน่นอนอ่าที่สำคัญผมลืมไปครับวันพฤหัสที่ ยี่สิบสี่ เนี่ยนะฮะจะมีการประชุมนะครับเฟดนะครับที่แจ็คสันโฮลนะครับ symposium นะครับตรงนี้สำคัญเลยนะครับเพราะว่าน่าจะมีในส่วนของคณะกรรมการเฟดแล้วก็ประธานเฟดเนี่ยน่าจะออกมาพูดถึงภาพรวมเศรษฐกิจของอเมริกาภาพรวมเงินเฟ้อแล้วก็นะฮะทิศทางของดอกเบี้ยสหรัฐในครึ่งปีหลังนะครับผมตัวนี้ค่อนข้างสำคัญและไฮไลท์ไว้เลยนะครับผมนะสำคัญมากนะครับแล้วก็การประชุมนี้นะครับก็จะจัดต่อเนื่องนะครับ อ่าหลายวันเลยทีเดียวนะครับวันศุกร์นะครับผมนะฮะ วันเสาร์นะครับผมสามวันนี้นะครับโฟกัสให้ดีนะครับส่งผลต่อตลาดทองแน่นอนนะครับฉะนั้นสัปดาห์หน้าเนี่ยนะฮะในเมื่อจะมีข่าวไม่ว่าจะเป็นบริกนะครับผมในเรื่องของการประชุมเฟดที่จะเกิดขึ้นแจ็คสันโฮเรามองว่าทองคำน่าจะได้รับปัจจัยลบจากปัจจัยดังกล่าวอยู่เพราะว่านักลงทุนเนี่ยยังคงต้องอ่า อ่าเขาเรียกว่าอะไรก็ยังคงชะลอการเข้าซื้อนะครับผม เพื่อที่จะไปรอความชัดเจนนะครับในการประชุมนะครับที่แจ็คสันโฮของเฟดมากกว่าว่าเอาจะเอายังไงว่าครึ่งปีหลังเนี่ยนะครับมีแนวโน้มแค่ไหนที่จะขึ้นอัตราดอกเบี้ยนะฮะ นะครับประมาณนี้หรือยาวนานแค่ไหนนะครับผมอันนี้เป็นข่าวสารราคาทองนะครับผมที่จะเกิดขึ้นในช่วงสัปดาห์หน้าครับ มาต่อกันที่ในภาพรวมของทิศทางค่าเงินกันบ้างนะครับล่าสุดครับในส่วนของตัวสกุลเงินดอลลาร์ Time Frame รายสี่ชั่วโมงนะครับ ยังคงปรับตัวอยู่ในทิศทางขาขึ้นอยู่เห็นไหมครับว่ากราฟแท่งเทียนนะครับยังไม่หลุดจากแนวรับนะครับที่กลุ่มก้อนเมฆอัพคุโมกลุ่มก้อนเมฆสีเขียวๆนี้นะครับทำหน้าที่เป็นแนวรับอยู่นะครับผมเห็นไหมฮะ ในช่วงของสัปดาห์ที่แล้วเห็นไหมฮะเราก็คิดว่ามันน่าจะ rebound ขึ้นได้แหละมันก็ rebound ขึ้นนะครับเพราะว่านะตรงนี้ถือว่ายังคงเป็นแนวรับที่แข็งอยู่นะครับฉะนั้นล่าสุดนะครับตัวสกุลเงินดอลลาร์นะครับเคลื่อนไหวอยู่ประมาณนี้นะครับ ก็ยังคงมองว่านะครับสัปดาห์หน้าเนี่ยนะฮะราคาทองเนี่ยยังคงถูกปัจจัยลบจากตัวสกุลเงินดอลลาร์ที่มีทิศทางปรับตัวแข็งค่าขึ้นนะครับตรงนี้เองครับอาจจะทำให้ราคาทองเนี่ยยัง ไม่สามารถฟื้นตัวได้มากนักนะครับผมนะฮะถ้าดูในมุมของเทรนด์ของตัวสกุลเงินดอลลาร์นะครับมาดูในส่วนของภาพรวมเงินบาทกันบ้างอันนี้กลับกันนะครับผมนะฮะเงินบาทนะครับมีทีท่าว่าจะอ่อนค่าลงจะแข็งค่าลงบ้างแล้วนะครับหลังจากที่อ่อนค่ามาอย่างต่อเนื่องหลายวันเลยนะครับจนในส่วนของนะฮะ อาร์ เอส ไอ Indicator นะครับก็ทำจุด Overbought ไปแล้วนะครับผมเห็นไหมฮะ อยู่ที่ประมาณ สามสิบห้าจุดหกศูนย์ นะครับฝ่าแนวต้านนี้ไม่ได้นะครับก็ปรับตัวย่อแล้วก็ถ้าดูในมุมกรอบนะครับก็เริ่มหลุดจากกรอบเทรนขาขึ้นนะครับผมตรงนี้เองครับถ้าหลุดจากกรอบเทรนขาขึ้นเนี่ยนะฮะตอนนี้ล่าสุดอยู่ที่ประมาณ สามสิบห้าจุดสามหก แล้วนะฮะอาจจะทำให้ในส่วนของราคาทองในประเทศเนี่ยครับมีแนวโน้มปรับตัวลดลงด้วยนะครับถ้าสัปดาห์หน้านะครับราคาทองคำในตลาดโลกเนี่ยนะฮะยังเคลื่อนไหวอยู่ในกรอบแคบอยู่แต่ว่าเงินบาทมีทิศทางแข็งค่านะครับอาจจะทำให้ราคาทองคำในประเทศเนี่ยมีแนวโน้มปรับตัวลดลงนะครับผมเราอาจจะเห็นราคาทองในประเทศเนี่ยเคลื่อนไหวอยู่ที่ประมาณ สามหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อย สามหมื่นหนึ่งพันหกร้อย ก็เป็นได้นะครับอันนี้เป็นภาพรวมนะครับทิศทางเงินบาทนะครับผมก็น่าจะมีความเริ่มชัดเจนนะครับในการจัดตั้งรัฐบาลใหม่นะครับผมน่าจะมีการเลือกตั้งเอ่อโทษนะครับน่าจะมีการเลือกนะครับ นายกวันที่ยี่สิบสองนะครับผมสัปดาห์หน้านะครับตรงนี้เองครับถ้ามองว่าถ้ามีการจัดตั้งรัฐบาลนะครับรวมเสียงได้นะครับตรงนี้เองมองว่าเงินบาทน่าจะมีโอกาสกลับมาแข็งค่าได้นะครับผมนะฮะตรงนี้เองนะครับให้ระวังนะครับสำหรับใครสายย่อซื้อนะครับผมนะฮะ อาจจะทำให้นะฮะย่อซื้อมาแล้วเราอาจจะเห็นราคาที่ย่อต่ำลงมาได้นะครับผมนะฮะเนื่องจากเงินบาทนะครับจากที่อ่อนค่ามาโดยตลอดเริ่มกลับฝั่งแล้วนะครับมาดูในส่วนของ time frame รายสี่ชั่วโมงเห็นไหมครับ เริ่มหลุดกรอบแล้วนะฮะน่าจะกลับลงมา test บริเวณกลุ่มก้อนเมฆนะครับที่ทำหน้าที่เป็นแนวรับไว้ตรงนี้นะครับนะฮะแนวโน้มน่าจะลงมากรอบข้างล่างนะครับ อันนี้เป็น indicator Ichimoku Cloud ที่ผมใช้เนาะนะครับ อ่าประมาณนี้นะแนวโน้มมันก็จะมาประมาณนี้ นะครับปึ๊บปึ๊บนะน่าจะมาตรงนี้นะครับผม ถ้าหลุดประมาณเท่าไหร่เนี่ยกรอบตรงนี้ใกล้ๆหลุดแล้วล่ะถ้าหลุดมาก็น่าจะเคลื่อนไหวประมาณ สามสิบห้าจุดสองศูนย์ หนึ่งศูนย์ ก็มีโอกาสนะครับผมนะฮะ ตรงนี้เองเนี่ยอาจจะลุ้นทำให้ราคาทองคำในประเทศเนี่ยปรับตัวลดลงใครที่รอซื้ออยู่นะครับน่าจะไปรอซื้อสัปดาห์หน้าน่าจะได้โอกาสซื้อถูกถ้าราคาทองมันยังไม่เคลื่อนไหวไปไหนนะในส่วนของราคาทองคำในตลาดโลกทีนี้มาดูในส่วนของตัวทองคำกันบ้างครับผมนะทองคำนะครับวันนี้นะครับวันศุกร์นะครับถือว่านะครับเปิดตลาดนะครับอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบเก้า เหรียญนะครับก็ ปรับตัวขึ้นเล็กน้อยนะครับกลับมาเคลื่อนไหวอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบสาม เหรียญนะครับ ก็ยังนะฮะฟื้นตัวได้ไม่ถือว่าไม่ได้เยอะเลยนะครับผมเพราะว่า ยังคง เชิญเผชิญปัจจัยลบหลายๆตัวอยู่นะครับผมนะ ฉะนั้นเนี่ยปัจจัยที่จะหนุนทองได้เนี่ยเราต้องมาลุ้นในส่วนของ Fundamental นะครับ มาดูกันว่ารัฐบาลจีนเนี่ยมาจะมาอุ้มบริษัท Evergrande Evergrande นะครับของทางจีนบริษัทอสังหาหรือไม่นะครับเพราะว่าทางรัฐบาลจีนน่าจะไม่ปล่อยให้บริษัทนี้นะครับล้มนะครับผมนะฮะเพราะจะส่งผลต่อภาพรวมเศรษฐกิจของจีนนั่นเองครับผมนะฮะ น่าจะประมาณสักสัปดาห์หน้าอย่างเงี้ยครับถ้าเกิดแก้ปัญหาเสร็จเราอาจจะได้นะครับปัจจัยนะครับหนุนทำให้ราคาทองฟื้นตัวได้นะครับผมนะฮะแต่ว่านะครับถ้า ไม่มีมาตรการช่วยเหลือหรืออะไรครับน่าจะเป็นปัจจัยลบมากกว่าเม็ดเงินลงทุนน่าจะ move มาถือตัวดอลลาร์มากขึ้นนะครับผมจากฝั่งจีนนะครับผมนะฮะนี่เป็นภาพรวมทางเทคนิคนะครับยังคงแกว่งตัวอยู่ในกรอบแนวโน้มขาลงอยู่เห็นไหมครับยังคงตีอยู่ในกรอบคู่ขนานขาลงอยู่แต่ว่าแต่ว่านะครับ การปิดปรับตัวลดลงมาอย่างต่อเนื่องนะครับมันน่าจะมีสัญญาณฟื้นตัวบ้างแหละเพราะว่าอะไรเพราะว่าหนึ่งเลยถ้าเรามาดูในส่วนของ indicator นะครับในส่วนของ อาร์ เอส ไอ เห็นไหมครับ time frame รายหนึ่งวันถือว่าแตะจุด oversold แล้วนะครับผมนะฮะแตะจุด oversold นะครับหรือจุดขายมากนะครับซึ่งเมื่อไหร่ก็ตามที่แตะจุดขายมากเนี่ยโอกาสที่จะมีการสวิงของราคากลับเนี่ยมีค่อนข้างสูงนะครับไม่ว่าจะเป็นในอดีตที่ผ่านมาที่ช่วงที่ราคาทองณช่วงนี้ฮะประมาณ ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า เห็นไหมฮะ ราคาทองนะครับปรับตัว oversold ลงมาเห็นไหมครับพอแตะจุด over จุด oversold ปุ๊บก็มีการ rebound กลับของราคาดังตัวอย่างเห็นไหมครับปึ๊บตีคู่ขึ้นมาอย่างนี้ นะฮะ อ่ะเดี๋ยวลองลองย้อนภาพไปดูอีกนะ รอบนี้นะครับประมาณมีนาคมยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์เห็นไหมครับ โอ้จุด oversold เห็นไหมฮะก็มีการสวิงราคากลับมาทุกครั้งเลยนะครับอันนี้เป็น time frame day ตอนนี้เราก็น่าจะมีความหวังเล็กๆนะครับว่านะฮะถ้ามันยังไม่หลุดกรอบประมาณ หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบห้า เหรียญ หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบห้า เหรียญเนี่ยมันน่าจะมีการสวิงกลับของราคานะครับผมนะฮะก็ลุ้นๆดูนะครับผมนะฮะแนวรับนี้นะครับก็ ยังแนะนำนะครับว่า น่าจะยังไม่แย่นะประมาณ หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบห้า เหรียญ หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบห้า เหรียญสำหรับใครนะฮะยังไม่มีทองอยู่ในมืออยู่นะครับก็ยังแนะนำอยู่แต่ว่าถ้าเกิดเขาเนี่ยเราซื้อเข้าไปแล้วเขาหลุดประมาณ หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบห้า หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบ เหรียญไปอันนี้ต้อง cut loss นะฮะเพราะว่ามันน่าจะกลับ ลงต่อเนื่องนะครับน่าจะไปที่ประมาณ หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบ สามสิบ อะไรอย่างเงี้ยครับผมนะฮะณช่วงนี้ถ้ายังไม่หลุด หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบห้า หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบห้า ก็แนะนำนะครับว่าย่อซื้อได้นะครับผมเพราะว่ามันก็ทำจุด oversold แล้วนะครับโอกาสกลับตัวมีไหมมีนะครับผมนะฮะ นะฮะแต่ว่าสำหรับใครที่มีซื้อไว้แล้วแล้วกลัวความเสี่ยงว่ามันจะลงต่อนะครับถ้าอยากให้ชัวร์นะครับผมแนะนำว่านะครับก็ รอให้เขานะครับ อ่า rebound กลับไปดีกว่านะครับผมนะมีสอง choice นะ rebound กลับไปนะครับ อ่านี่ไปประมาณนี้ หนึ่งพันแปดร้อยสิบ เหรียญนะครับผมเพราะว่าประมาณ หนึ่งพันแปดร้อยสิบ เหรียญเนี่ยมันจะชนกรอบคู่ขนานขาลงนะครับแล้วถ้าเกิดว่าเขาตี ขึ้นมายืนเหนือพัน อ่าโทษนะครับ หนึ่งพันเก้าร้อยสิบ เหรียญถ้าตีขึ้นเหนือ หนึ่งพันเก้าร้อยสิบ เหรียญได้ถ้ามีโอกาสจังหวะย่อตัวลงมาอีกระลอกหนึ่งอ่ะผมจะแนะนำย่อซื้อนะครับผมนะฮะ มันน่าจะส่งสัญญาณขาขึ้นระยะสั้นแล้วนะครับเพราะว่าเบรกกรอบคู่ขนานขาลงได้นะครับฉะนั้นนะครับประเด็น นะครับอ่าเทคแทคติกต่างๆเนี่ยก็จะมีสอง way นะครับ way แรกนะครับรอซื้อ หนึ่งเจ็ด หนึ่งแปดเจ็ดห้า หนึ่งแปดแปดห้า cut loss ถ้าหลุด หนึ่งแปดหกศูนย์หกห้า นะครับอีก way หนึ่งนะครับรอให้เขาเบรก หนึ่งพันเก้าร้อยสิบ เหรียญขึ้นไปก่อนนะครับแล้วถ้าเกิดเขาย่อลงมาเนี่ยเราก็อาจจะ follow follow buy ย่อซื้อตามนั่นเองนะครับผมเพราะว่า ฝั่งซื้อน่าจะกลับมาเพราะว่ามันอยู่ในโซนจุดกลับตัวแล้วเป้าหมายของเขานะครับก็จะเคลื่อนไปที่บริเวณนะครับกลุ่มก้อนเมฆด้านบนตรงนี้ที่จะทำหน้าที่เป็นแนวต้านนะครับผมเหมือนในอดีตที่ผ่านมานั่นเองครับที่เขาปรับตัวลงเยอะๆแล้วนะครับผมสุดท้ายแล้วเขาก็ต้องกลับขึ้นไปนะครับเพื่อไปเทสแนวต้านนะครับผมนะฮะ เพื่อไปเลือกทิศทางต่อนะครับผมนะฮะ ก็น่าจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบห้า เหรียญ หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ เหรียญตรงนี้นะครับว่า จะเป็นขาขึ้นได้หรือไม่นะครับผม ถ้าฝ่านะครับ หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสาม เหรียญขึ้นไปได้นะครับขาขึ้นนะครับจะมาแข็งแรงอีกครั้งหนึ่งเลยนะครับณช่วงนี้นะครับถ้ากราฟแท่งเทียนเคลื่อนไหวอยู่บนกลุ่มก้อนเมฆหรือกลุ่มก้อนเมฆอัพคุโมะนะครับผมจะแนะนำย่อบายนะครับผมได้อย่างเต็มที่เลยนะครับผมเหมือนในอดีตนะครับที่กราฟแท่งเทียนเห็นไหมฮะเคลื่อนไหวอยู่บนกลุ่มก้อนเมฆเราจะนิยมซื้อนะครับเพราะซื้อที่ไรราคาก็ขึ้นแต่ตอนนี้นะครับภาพรวมแล้วนะครับกราฟแท่งเทียนยังคงเคลื่อนไหวใต้กลุ่มก้อนเมฆอยู่เลยฉะนั้นนะครับผม ฝั่งซื้อจะไม่ได้เปรียบนะครับฝั่งขายเนี่ยจะได้เปรียบแต่ว่านะครับด้วยภาวะที่มันลงมามากๆแล้วเนี่ยนะฮะมันก็น่าจะใกล้จุดกลับตัวแล้วเนี่ยนะครับผมนะฮะ โอกาสที่มันจะกลับไปเป็นขาขึ้นระยะสั้นนะครับก็จะมีเช่นกันนะครับผมแต่ว่ามองว่าเป็นขาขึ้นระยะสั้นนะถ้าขาขึ้นอย่างแข็งแกร่งต้องทำไมฮะต้องฝ่าหนึ่งเก้าสี่ศูนย์ขึ้นไปให้ได้ก่อนนะครับรอให้กราฟแท่งเทียนเคลื่อนไหวอยู่บนกลุ่มก้อนเมฆนะครับเหมือนแบบนี้นะฮะผมก็จะย่อซื้อได้อย่างสบายใจนะครับช่วงนี้ก็ตุ้มๆต่อมๆหน่อยนะครับย่อบายก็ยังคงแนะนำเป็นย่อบายระยะสั้นนะครับผมนะฮะ ถ้านะครับสุดท้ายแล้วถ้าหนึ่งเก้าหนึ่งศูนย์ไม่ผ่านนะครับโอกาสย่อก็น่าจะมีและโอกาสทำนิวโลก็น่าจะมีด้วยนะครับประมาณนี้นะครับในช่วงของมองมุมเทคนิคราคาทองนะครับ ประมาณนี้แท็กติกนะครับการเล่นนะครับอยู่ใต้กลุ่มก้อนเมฆเรานิยม sell อยู่บนกลุ่มก้อนเมฆเรานิยม buy แต่ว่านะฮะกลุ่ม ใกล้จุดกับตัวตรงนี้นะครับก็ buy ระยะสั้นได้นะครับผมอันนี้เป็นภาพรวมโดยสรุปนะครับในมุมเทคนิคนะครับทองคำแท่งครับหากใครนะครับสนใจเปิดบัญชีซื้อขายทองคำแท่งของ ausiris ก็ทักมาใต้คอมเมนต์ได้นะครับผมสำหรับวันนี้ลาไปก่อนและพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ